สนับสนุนโดย The Fabric อยุธยา แหล่งรวมผ้าทุกชนิด ผ้าเมตร ผ้ากิโล ซับในและอุปกรณ์ผ้า และอุปกรณ์ตัดเย็บทุกชนิด แหล่งรวมงานช่างและศูนย์รวมอุปกรณ์ช่างเย็บผ้า สั่งซื้อออนไลน์โทร 0814334339 สวัสดีครับทุกคนชาว FC ช่อง TURUNMUTHU ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับข่าวคราวของรถใหม่ที่จะเข้าไทยนะครับผม ก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ ข่าวคราวที่เราว่ากันมานั้นก็คือ Toyota Yaris Cross นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเป็นโครงสร้างตัวถังแบบ TNGA แล้วด้วย ซึ่งคลิปนี้จริงๆแล้วผมทำไว้เมื่อหลายเดือนแล้วล่ะ แต่ผมยังไม่ได้ลงเนื่องจากมันยังไม่มีรถจริงมาให้เราดู แต่ทีนี้มันมีในเวอร์ชันญี่ปุ่น ซึ่งหน้าตามันคืออย่างในคลิปที่เห็นนี้ มันไม่ใช่เวอร์ชันที่จะนำมาเข้ามาขายไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันได้เปิดตัวมาแล้วที่อินโดนีเซียนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันอาเซียนแน่นอน และก็จะบอกทุกคนว่า เวอร์ชั่นอันนี้แหละครับที่จะนำเข้ามาขายในเมืองไทย และกำหนดการของมันที่จะ run ขายในเมืองไทยนั้น บอกได้เลยคือไตรมาส 4 ประมาณไตรมาส 4 ของปีนี้ ถ้ากำหนดการไม่คลาดเคลื่อนไปจากนี้นะครับ หรือไม่มีภาวะอื่นๆมาแทรกบอกเลย ประมาณเดือน 10 แล้วกัน หรือตุลาคมนี้ อันนี้คร่าวๆนะครับ ที่กำหนดการที่มันจะลงสู่ตลาดนะครับ เราจะได้ใช้เวอร์ชั่น Yaris Cross คือ Yaris เวอร์ชันยกสูงตัวนี้นะครับ ในราคาที่ผมคิดว่าน่าจะถูกกว่า WRV คือในระหว่าง rate ราคานี่แหละครับ 800,000 ขึ้น แต่ผมว่า Toyota น่าจะตั้งต่ำกว่านะครับ คิดว่านะครับ เพื่อตีตลาดด้วยรูปลักษณ์และรูปทรงของมันแล้ว มันดูดีกว่า WRV ทุกประการ นี่เรามาดูตัวถังรถนะครับ ความยาวของรถเนี่ย 4,310 มิลลิเมตรนะครับ กว้าง 1,770 มิลลิเมตร และสูง 1,615 มิลลิเมตร ฐานล้อนั้นยาว 2,620 มิลลิเมตร ตัวถังเนี่ยขนาดใกล้เคียง WRV แต่ขนาดก็ย่อมกว่า Corolla Cross นะ ส่วนเวอร์ชันไทยนั้นเครื่องยนต์ยังไม่แน่ใจนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีให้ 2 รุ่นแน่ๆแหละเบนซินกับไฮบริดเพราะว่าตลาดของเบนซินก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า Toyota จะให้ตัวไหนมา ถ้าให้ไฮบริดมามันจะเป็นเครื่อง 1.5 ลิตรนะครับ 1,500 ซีซี 89 แรงม้านะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 79 แรงม้า แรงบิดที่ 141 นิวตันเมตรนะ ส่งกำลังด้วยเกียร์ eCVT นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมนะครับ ไอออนระบบขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เบนซินนั้นจะมากับเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ 4 สูบ ให้กำลัง 104 แรงม้าและแรงบิด 138 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ CVT นะครับ และก็ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อแน่นอน ขับ 4 ไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่ต้องหวัง ในเวอร์ชันไทยนะ ถ้าโตโยต้าใจป้ำนะ ให้หลังคา panoramic sunroof มาให้ด้วยนะ ผมว่าจบเลย WRV ตายครับงานนี้ เพราะในเวอร์ชันอินโดนีเซียมีด้วยนะ แล้วก็หน้าจอกลางให้ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Android นะครับ Apple CarPlay มาหมด ระบบเบรกมือนั้นเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะ พร้อมระบบ Auto Brake Hold กุญแจเป็น keyless และ Push Start มีมาครบอยู่แล้วครับเวอร์ชันนี้ ซึ่งของไทยผมมั่นใจว่าตัวนี้ก็ต้องมีมา ส่วนภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เนี่ยครับผมกล้าบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นเวอร์ชันที่ใกล้เคียงของเวอร์ชันไทยที่สุดและที่มันจะมาขายในเมืองไทยเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกคือไม่หนีจากนี่แน่นอน ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับมีมาให้แน่นอนถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งมีมาชัวร์ๆครับไม่ต้องกลัว ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันแบบ Stop and Go ด้วยนะ มีแน่นอนผมมั่นใจนะครับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC มีแน่ๆ ระบบออกตัวบนทางลาดชัน HAC ก็มาแน่นอนครับ ระบบไฟเลี้ยวสัญญาณฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน ESS มีมาให้นะครับ ระบบเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot ก็มีแน่นอน ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ก็มาแน่ๆครับ แต่ออปชันพวกนี้ผมบอกเลยนะ มันจะกองอยู่ในตัวท็อปๆแน่ๆ ถ้า Toyota Thailand TNT ใจป้ำนะ ให้มาเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยทุกรุ่นย่อยนี่คือเจ๋งเลยครับ ตลาดอื่นตายเรียบงานนี้ยังไม่พอนะครับ มันยังมากับระบบเตือนกันชนด้านหน้าเลยนะ ปรับไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ด้วยนะครับ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ พร้อมดึงพวงมาลัยกลับด้วยแล้วก็ระบบป้องกันเหยียบคันเร่งผิดวิธีนะครับ มีมาให้ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวแจ้งเตือนเราด้วยว่าเราติดไฟแดงอยู่แล้วแบบคันหน้าไปจะแจ้งเตือนปิ๊บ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 เนี่ยมีมาแนะนำซ้ำไม่พอยังมากับกล้องรอบคัน 360 องศาด้วย เห็นไหมครับกล้องรอบคันอยู่ใต้กระจกมองข้างเนี่ยที่ผมให้คุณดูนะครับ ส่วนความกว้างเขาบอกแล้วนะครับ ตัวนี้ฐานล้อออกแบบมาใหม่ทั้งคันนั่งสบายกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ความกว้างของไม่ว่าจะเป็น legroom หรือว่า headroom นะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบบลิเธียมไอออนแล้วนะ จะบอกให้ตัวนี้ มาครบหมดที่สำคัญนะครับ ADAS นะครับ ADAS นี่มีให้ เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมเครื่องยนต์ที่บอกครับมี2ให้2เครื่องยนต์นะครับนี่ครับตัวนี้เป็นไฮบริดนะฮะทุกคน เป็นตัวไฮบริด ส่วนอีกตัวนึงนะครับเป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนคือสันดาปนะครับ 2NRVE แน่นอนตัวนี้ครับ138 นิวตันนะครับแรงบิด ส่วนฝาเครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องเที่ยวนี้ลงทุนเก็บมาเรียบร้อยมีฝาปิดครอบเครื่องมาให้ด้วยครับพร้อมแผ่นซับเสียงซึ่งตอนหลังๆเอาติดเนี่ยถอดออกไปนะครับ ยังลดต้นทุนเลยนะฮะ ในส่วนของด้านหน้านะครับมาพร้อมกับ Daytime นะครับเป็นรูปเหมือนคล้ายๆบูมแมลงนะครับเห็นไหมฮะ ทุกคนว่ายังไงบ้างครับหลังจากที่ดูรูปทรงไปแล้วถูกใจไหมส่วนตัวผมว่าสวยนะสวยก็เวอร์ชันญี่ปุ่นอีกซึ่งมันเข้าตาคนเอเชียนะครับผมแต่ว่าถ้าใครว่าไม่สวยหรือว่ามันออกแบบไม่ลงตัวยังไงมาคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนะครับ มาคุยร่วม ออกความเห็นกันแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวนี้มันมากับชุดแต่งด้วยนะ ถ้าเวอร์ชันไทยออกมาแล้วผมกระซิบเลยว่ามันจะมีชุดแต่งสเกิร์ตหรืออะไรออกตามมาใช้ชื่อแปลกๆคล้ายๆเหมือนของยาริสที่ออกมาก่อนกระซิบแค่นี้นะครับ ส่วนราคานะครับ ช่วงทำนายทายทักของเราเหมือนเดิมนะผมคาดเดานะตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มที่ 760,000 นะครับส่วนตัวท็อปมันจะไปจบที่ 850,000 ประมาณนะครับคร่าวๆกันนะครับเรามารอชมนะครับเมื่อรถเปิดตัวช่องTURUNMUTHUจะคาดเดาได้ถูกหรือไม่นะครับผมหรือใครอยากจะทำนายราคาคอมเมนต์ข้างล่างกันไว้แล้วรถเปิดตัวเรามาคอมเมนต์กันอีกทีหนึ่งว่าความแม่นยำจะเป็นเหมือนคลิปที่ผ่านๆมาไหมที่มันถูกต้องนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับเราจะมุ่งไปสู่ 10,000 ซับนะครับด้วยกันนะครับผมฝากช่องTURUNMUTHUด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ